ครับ
ผมเนี่ยจะต้องเอาเข่าเนี่ยชิดนะ
ครับการฝึกผลัก
ครับช่วยบรรยายเลยครับ
การฝึกผลักอันนี้เรียกว่าตุ๊กตาล้มลุกนะฮะ
อืม
มันทำจากฟองน้ำหลายๆชั้นนะครับ
อืม
คุณค่าของเขาคือว่าเขาเนี่ยซึมแรงเราได้ตลอดเราจะผลักไปเท่าไหร่นะเขาจะซึมไปเท่านั้นอย่างนั้นสิ่งที่เราฝึกก็คือดึงพลังจากตัวเราเนี่ยมาที่ฝ่ามือให้เยอะที่สุด
เฉพาะที่ตรงฝ่ามือ
ใช่ครับอย่างเช่นเนี่ยสมมติเรามีพลังเข้าใจว่าในตัวเราเนี่ยมีความแข็งแรงมีพลังอยู่ประมาณสัก10ส่วนพอเราผลักฝ่ามือออกไปเนี่ยเราก็สังเกตว่าเอ๊ะแรงกดของฝ่ามือของเราเนี่ยที่ลงสู่เจ้าตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยมันมีแรงเท่าไหร่ มันอาจจะ2ส่วน3ส่วน4ส่วนนะฮะมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆตามการฝึกเนี่ยมันจะมีแรงจำนวนหนึ่งที่มันหายเข้าไปในโครงสร้างร่างกายเราไม่สามารถดึงออกมาสู่ฝ่ามือได้นะฮะแรงพวกนั้นเนี่ย ที่มันหายไปเนี่ยมันเกิดจากการเกร็งของข้อและกล้ามเนื้อนะไอ้เจ้าชี่เนี่ย มันจะโคจรในร่างกายตลอดเวลาเมื่อไรก็ตามที่กล้ามเนื้อเกร็งปุ๊บเนี่ยชี่มันก็จะถูกกั้น นะกล้ามเนื้อมันจะบล็อกแนวเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดนะเส้นประสาทหรือแม้กระทั่งเส้นพลังเนี่ยมันจะบล็อกไปหมด งั้นพอเราออกแรงกดปุ๊บเนี่ยพอเราสังเกตว่าเอ๊ะแรงเรา10ส่วนไปมาที่มือนิดเดียวผลักเข้าไปในฟองน้ำแล้ว แทบจะไม่มีอาการจมของมือเข้าไปเลยนะ เราก็สังเกตว่ามันมีร่างกายส่วนไหนบางที่เกร็งนะไม่ว่าจะเป็นสะโพก หลัง ไหล่ แขนตอนต้นแขนตอนท้ายข้อมือนะข้อศอกข้อไหล่ข้อสะโพกนะ หากมันมีการเกร็งพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็คลายนะแล้วเอาใจไปจับตรงจุดที่เกร็งเนี่ยแล้วก็สั่งมันให้มันคลายนะแล้วเราก็สังเกตว่าทุกครั้งที่เราคลายได้แต่ละจุดเนี่ยแรงที่ฝ่ามือที่กดเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มมาทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนนะคลายหลังได้ก็เพิ่มคลายไหล่ได้ก็เพิ่มเนี่ยคลายแขนได้ก็เพิ่ม นะ แล้วเราพอเราได้พลังเพิ่มขึ้นอีกปุ๊บเนี่ยเราก็ผลักแรงเข้าไปนะอาการอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยพอเราผลักแรงเข้าไปมากๆเนี่ยมันจะสะท้อนแรงกลับมาจนกระทั่งตัวเราทรงความสมดุลไม่อยู่นะไอ้ความสมดุลที่ไม่อยู่เนี่ยปรากฏโดยที่เข่าเนี่ยเข่าซึ่งเป็นฐานที่สัมผัสพื้นเนี่ยมันจะเริ่มลอยขึ้นมาเนี่ยเรารู้ทันทีว่าเข่าเนี่ยยิ่งเพิ่มแรงกดเท่าไหร่เข่าก็ยิ่งเบา นะแสดงว่า มันสะท้อนจนกระทั่งยกถอนรากเราขึ้นนะและในที่สุดเราก็จะหงายหลังถ้าหากเป็นการผลักที่มีคนมาผลักด้วยนะฮะนะอันนี้แสดงว่าเราฝังรากไม่อยู่ งั้นสิ่งที่เราต้องฝึกเนี่ยทุกครั้งที่เราเพิ่มแรงผลักเข้าไปเนี่ย น้ำหนักของหัวเข่าที่กดลงพื้นเนี่ยต้องไม่ลดลง นะตรงนี้ก็จะเป็นความยากอีกอันนึงที่ยากกว่าการคลายเจ้าจุดติดขัดทั้งต่างๆเนี่ยคือการรักษาสมดุลของร่างกายให้ได้นะแต่พอเราฝึกที่จะ กดพลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเข่าไม่ลอยปุ๊บเนี่ยฝีมือเราจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อก่อนเราอาจจะฝึกได้สักผลักมือไปได้สัก6ส่วนเข่าเริ่มลอยละใช่ไหมแต่พอเราเอาใจใส่สักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มฝึกได้7ส่วน8ส่วนโดยที่เข่าไม่ลอย นะจริงๆฝึกผลักโดยมีพลังผลักที่ฝ่ามือได้ถึง8ส่วนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกในเบื้องต้นนะ ซึ่งต้องทำอยู่บ่อยๆ สมองเราเนี่ยมันจะเรียนรู้ร่างกายนะแล้วเราก็ตั้งใจไว้แบบอ๋อรักษาเสถียรรักษาความสมดุลไม่มีการถอนรากนะคลายการเกร็งของกล้ามเนื้อและข้อต่อเพื่อให้พลังมือมากขึ้น มันก็จะฝึกไปเพราะร่างกายเนี่ยมันไม่ยอมปรับนะถึงแม้เราจะได้ยินประโยคเราเนี่ยเราเข้าใจประโยคเราเนี่ยแต่ร่างกายมันไม่ทำงาน นะพอเราฝึกผลักไปทุกวันปุ๊บเนี่ย ปกติจะให้ฝึกทิ้งครึ่งชั่วโมง40นาทีนะฮะ ร่างกายมันก็จะเมื่อยพอมันเมื่อยปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะเริ่มเรียนรู้นะมันก็จะเริ่มอย่างเช่นถ้าหาว่าเมื่อยไหล่ปุ๊บเดี๋ยวสักพักนึงไหล่จะเริ่มคลาย เราจะเห็นอาการไหล่โล่งขึ้นมาทันทีหลังโล่งสะโพกโล่งนะครับอันนี้คือการฝึกผลักไปเรื่อย
อ๋อ
ๆนะครับ
ที่บอกว่าจะต้องใช้เวลานานเพราะว่ามีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะ
ครับกับอันที่สองเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกว่าโครงสร้างส่วนไหน มันบกพร่องปุ๊บเนี่ยเราเอาจิตเข้าไปจับ นะอย่างเช่นพอเราผลักตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเข่าลอยปุ๊บเนี่ยเราเอาจิตไปจับที่เข่านะครับพลังมันจะวิ่งมาที่เข่าเองทันทีเนี่ยนะแล้วมันก็จะฝังรากอยู่ตรงนั้นนะทำให้เราสามารถที่จะกดไอ้เจ้าฝ่ามือลงไปได้เพิ่มแรงได้อีกโดยที่เข่าไม่ลอยอันนี้เป็นเทคนิคสำคัญเลยอ่ะนะพลังมันทำงานได้ด้วยจิตนะ จิตวางตรงไหนปุ๊บพลังจะไปตรงนั้นตรงไหนที่มันอ่อนที่ด้อยที่พร่องปุ๊บพอเอาจิตไปจับปุ๊บเนี่ยกำลังมันจะมาเสริมได้ทำงานได้อีก นะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเนี่ย ถ้า ฝึกผลักฝ่ามือเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่3ท่าพื้นฐานนะท่าแรก ฝ่ามือประกบตัวตุ๊กตาล้มลุก นะเต็มฝ่ามือนิ้วทุกนิ้วเหยียดนะฮะมีร่องระหว่างนิ้วเนี่ยเวลามีร่องระหว่างนิ้วเนี่ยเพื่อให้ชี่เนี่ยหรือพลังเนี่ยมันโคจรได้สะดวกถ้าหากว่าเราผลักด้วยนิ้วแนบเนี่ยปุ๊บเนี่ย พลังมันจะไม่ค่อยเดิน นะครับ ท่าที่สองเนี่ยเป็นท่ากรงเล็บ นะเหมือนกับกรงเล็บเสือเลยอ่ะนะเรางอนิ้วขึ้นมานะถ้างอนิ้วก็จะเป็นแบบนี้ งอนิ้วขึ้นมานะให้ ข้อนิ้ว1ข้อนิ้ว2ข้อนิ้ว3ปลายนิ้วเนี่ยให้ข้อนิ้ว1เนี่ยผ่อนนิดหนึ่งส่วนข้อนิ้ว2เนี่ยโค้งเข้ามาข้อนิ้ว3ก็โค้งจนกระทั่งถึงปลายนิ้วเกาะไปบนตัวไอ้เจ้าตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยนะฮะแล้วเราออกแรงดันเหมือนกับท่าแรกนะดันเข้าไปดันเข้าไปนะยิ่งเราเพิ่มแรงดันเท่าไหร่กำลังของข้อเริ่มมีมากขึ้นเท่านั้นนะสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยทำเนี่ยคือการเกร็ง นะพอเรารู้จักผ่อนคลายที่เดนท่าที่1ปุ๊บเนี่ยพอในท่าที่2พอเราเริ่มฝึกปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีการคลายตัวคือเราเห็นการเกร็งปุ๊บเนี่ยเรารู้ละอ๋อมันเกร็งพอเกร็งปุ๊บชี่ชะงักเนี่ย เราก็คลายการเกร็งของข้อแต่ท่านี้เองเนี่ยมันจะมีการคลองพลังไว้ที่ข้อนิ้วแต่ละข้อเนี่ยเพื่อให้มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เสียมันไม่บูบี้เข้ามาเพราะเวลาที่เรากดฝ่ามือเข้าไปปุ๊บเนี่ยโดยที่นิ้วโค้งเนี่ยแล้วปลายนิ้วชนพื้นเนี่ยนะไอ้เจ้าข้อแต่ละข้อเนี่ยทำงานหนักมันก็จะเกิดการบูบี้ก็คือมันทรุดตัวเข้าไป นะอันนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ อย่างนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเอาจิตมาวางไว้ที่ข้อแต่ละข้อนะแล้วออกแรงของฝ่ามือเนี่ยกดเข้าไปที่ปลายนิ้วนะถ้าดีที่สุดเนี่ยคือใช้พลังของปลายนิ้วกดนะแต่ตรงนั้นเนี่ยกว่าจะเรียนรู้ที่จะส่งพลังจากข้อมือฝ่ามือไปถึงปลายนิ้วใช้แรงปลายนิ้วได้ต้องฝึกท่านี้ไปอีกพักหนึ่งนะพอเราฝึกท่านี้ไปสักประมาณเป็นเดือนเลยอะเราเริ่มรู้จักอ๋อพลังปลายนิ้วมันเป็นแบบนี้ ซึ่งมันต่างจากพลังฝ่ามือ เนี่ยงั้นพอเราเริ่มฝึกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย กำลังที่นิ้วเนี่ยปลายนิ้วเนี่ยมันจะมีมากนะของคนโบราณเนี่ยเขาเอาไว้ต่อสู้นะอย่างที่เราเห็น ในภาพยนตร์เนี่ยตะปบต้นไม้ทิ้งต้นไม้แหว่งไปเลยอ่ะนะอันนี้เราใช้ในการนวด นะเวลากดเข้าสู่เส้นเนี่ยนะถ้าแรงไม่พอพลังไม่พอปุ๊บเนี่ยมันกระตุ้นเส้นไม่ได้
อืม
นะอย่างนั้นต้อง เพิ่มพลังที่ปลายนิ้วโดยการฝึกท่าน นะ
แล้วคนจีนเรียกพลังดัชนี
พลังดัชนี
อืม
<laughs> อันนี้เราอาจจะเรียกกรงเล็บเสือนะฮะ
อืม
ท่าของกรงเล็บเสือ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่สองที่เราใช้ฝึกก็ฝึกนานทีเดียวจนกว่าข้อเราจะมีกำลังโดยที่ลดการเกร็งลงอาการของข้อไม่มีการทรุดตัวเข้าไปนะและฝึกจนกระทั่งรู้จักพลังปลายนิ้วโดยการผ่อนคลายตั้งแต่ข้อไหล่ข้อศอกข้อมือข้อนิ้ว1ข้อนิ้ว2ข้อนิ้ว3นะและส่งพลังไปถึงปลายนิ้วและซึมเข้าไปยิ่งกดลึกเข้าไปในตัวตุ๊กตาล้มลุกนี้ได้เท่าไหร่นะพลังเรายิ่งสูงแสดงว่าพลังเราเริ่มมากขึ้นแล้วนะส่วนท่าที่3เนี่ยเราจะใช้แค่3นิ้วคือนิ้วหัวแม่มือนะ นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้นิ้วกลางอยู่ในท่านี้นะ แต่ตำแหน่งที่กดเนี่ยเราจับไว้ที่ขอบนะโดยที่นิ้วกลางเนี่ยหลุดไปทางด้านข้างนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือเนี่ยแตะไว้ที่ขอบด้านใน นะอยู่ในท่านี้แล้วออกแรงกดเข้าไป ลักษณะนิ้วก็เหมือนกันต้องโค้ง นะจะไม่เป็นการนิ้วเหยียดตรงเพราะพลังตรงใช้งานไม่ได้เราเหมือนกับธนูอ่ะ ธนูคันธนูเนี่ยต้องมีแนวโค้งมันถึงจะมีกำลังนะ เนี่ยพอเป็นแนวโค้งเป็นระวางนิ้วนี่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมคือออกแรงกดเข้าไปที่ปลายนิ้วเนี่ยทั้งสามนิ้วเราก็ต้องฝึกฟังแรงทั้ง3นิ้วอ๋อมันลงแรงนิ้วหัวมือมากเกินไปอันนี้คนปกติก็จะเป็นแบบนั้นเพราะนิ้วหัวมือมันนิ้วใหญ่เนี่ยแล้วก็ฝึกจงปลายนิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยคลองพลังได้เกือบเสมอกันทุกนิ้วนะและแตะไปยังไอ้เจ้าผิวของตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยแล้วอัดมันเข้าไปเนี่ยมันเป็นการยกทั้งแผงอ่ะจะไม่ใช่เป็นการ กดเป็นจุดแล้วเขาสุด นะยกทั้งแผงครับเลยนะฮะ ทั้งมือขวาและมือซ้ายอย่างนั้นไอ้เจ้าพื้นผิวของตุ๊กตาล้มลุกที่อยู่ภายใต้ ช่วงนิ้วระหว่างนิ้วหัวมือนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยจะถูกพลังของเราเนี่ยอัดเข้าไป เนี่ยมันก็จะซุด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 เข้าไปนะ ท่านี้สมัยก่อนเขาก็ใช้ในการต่อสู้นะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราประยุกต์ใช้ในการนวดเนี่ยเวลาที่เราจับบางครั้งเนี่ยเราต้องจับเส้นเนี่ยโดยพยุงแรงจากนิ้วอื่นเข้ามาด้วยนะงั้นเราก็จะเรียนรู้วิธีการส่งแรง3นิ้วเนี่ยในการที่จะเสริมแรงระหว่างกันบางครั้งต้องส่งไปที่นิ้วหัวมือบางครั้งไปที่นิ้วชี้บางครั้งไปที่นิ้วกลาง นะฮะเพื่อให้การคลายตัวของเส้นเนี่ยได้ดีขึ้น นะครับบางทีก็จะเป็นการจัดแต่งแนวเส้นของเขาโครงสร้างของเขาให้อยู่ในภาวะที่สามารถที่จะซับแรงที่เรากดเข้าไปเนี่ยได้ดีขึ้นนะอันนี้ก็เป็นท่า มือที่3นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะส่วนอีกท่าหนึ่ง แต่อันนี้ห้ามหักจนกระทั่งนิ้วหงิกแบบนี้นะอย่างนี้ไม่เอาต้องคลายเป็นแบบนี้
อืมอืม อืม
นะ เนี่ยคลายเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่บิดจน
นะจะไม่ใช่หงิกเป็นตะของงุ้มเนี่ยไม่ใช่แต่เป็นแบบนี้เพราะ
อืมอืม
สังเกตนะมันจะส่งพลังจากข้อมือหลังมือข้อนิ้วหนึ่งจนกระทั่งไปถึงปลายนิ้วแต่ถ้าหงิกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่มันจะเป็นท่าการตะปบขวาเอานะแต่เนี่ยเราเป็นท่าการส่งผลักส่งแรงเข้าไปนะฮะ
อืมอืม อืมสะดวกที่จะส่งแรง แม้แต่อันนี้ก็เหมือนกันก็ต้องโค้งๆเหมือนกัน
ก็ต้องโค้งเหมือนกัน ส่วนอีกท่าหนึ่งอาจจะเป็นท่าหมัด นะเราก็กำหมัดเหมือนกับหมัดปกตินี่เลยนะฮะแต่เวลากำหมัดเนี่ยในช่วงของกลางหมัดเนี่ยต้องเป็นร่องนะเป็นร่องที่จะมีนิ้วแทรกเข้าไปได้นะส่วนใหญ่
อ่า
ในมวยอ่อนเนี่ยหมัดจะไม่ใช่หมัดเต็ม นะไม่ใช่หมัดตึงแต่จะเป็นหมัดเต็มที่กำเต็มแต่มีร่องของพลังที่อยู่ข้างในงั้นทุกครั้งที่ชกไปเนี่ยมันมีพลังแข็งของแนวหมัดที่ตึงนะโดยขอบเนี่ยแต่จะมีพลังนุ่มที่อยู่ในอุ้งมือเนี่ยสะท้อนอยู่ นะ ไอ้ตรงเนี้ยเราก็ใช้ท่านี้เหมือนกันแล้วก็ตั้งหมัดเนี่ยวางชิดเข้าไปเลยทั้งสองมือเลยนะครับ ปลายมาตรงเนี้ยแล้วก็อัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปอันนี้เนี่ยพลังของหมัดเนี่ยจะมากกว่าฝ่ามือเพราะฝ่ามือมันมีพื้นผิวเยอะในการที่อัดที่ให้ตุ๊กตาล้มลุกมันจมเข้าไปเนี่ยมันลำบากหน่อยแต่ถ้าเป็นหมัดปุ๊บเนี่ยมันเข้าไปเต็มที่แล้วเรารู้ทันทีโอ้พลังแบบเนี้ยเราเต็มที่แล้วก็อัดอัดไปอันนี้ก็ฝึกส่งพลังจากท้องเนี่ยออกมายังปลายหมัดแล้วก็จมเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าหมัดในการใช้กับตุ๊กตาล้มลุกตัวเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยเพื่อเป็นการฝึกพลังที่อยู่ข้างในตัวเราพลังในท้องเนี่ยแล้วก็ส่งมันออกมาปัญหาของคนทั่วไปเนี่ยคือมีพลังในท้องแต่ส่งพลังออกมาไม่ได้
อืม
การที่มันส่งพลังออกมาไม่ได้เพราะ ความเคยชินในการใช้ร่างกายที่เกิดจากการเกร็งมัดกล้ามเนื้อนะเกร็งข้อต่อนะ พอเราเกร็งพวกนี้เนี่ยพลังจะตันทันทีและพลังมาไม่ถึงปลายหมัดแต่ถ้าหากว่าเราเป็นมวยแข็งนะ ก็ทำได้เพราะอะไรเพราะมันใช้
กล้ามเนื้อ
โครงสร้างร่างกายเนี่ยอัดเข้าไปตูมๆยิ่งแน่นเท่าไหร่นะก็ยิ่งอัดได้พลังแต่มวยอ่อนแล้วไม่ใช่เราใช้ในพลังที่ส่งเข้าไปการนวดก็เช่นกันนะนวดที่ดีที่สุดเนี่ยคือใช้พลังนุ่มยาวลึกเนี่ยส่งเข้าไปไม่ใช่พลังแข็งแน่นหนักอัดเข้าไปเพราะว่าเวลาเส้นเนี่ยโดนพลังแข็งแน่นหนักอัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมีอาการต้าน แต่ถ้าหากมีอาการที่นุ่มยาวลึกปุ๊บเนี่ยเขาจะคลายตัวและให้ตัวทำให้พลังเนี่ยสามารถไหลเข้าไปและในตัวเขาเองเนี่ยสามารถฟื้นพลังในตัวเองและเริ่มโคจรพลังตัวเองได้ นะครับอันนี้จะเป็นความต่างกันในการใช้พลังเนี่ยและนั่นคือความยากของมวยอ่อนเพราะมวยอ่อนเนี่ยมันจะต่างจากมวยแข็งอย่างที่เขาใช้โครงสร้างร่างกายแต่มวยอ่อนใหม่เราใช้พลังข้างในเนี่ยงั้นในการฝึกตรงนี้เนี่ยก็คือการฝึกบ่มเพาะพลังข้างในและฝึกปรับร่างกายให้เริ่มคลายไหล่คลายข้อศอกคลายข้อมือคลายเอวคลายหลังคลายสะโพกเพื่อให้พลังเนี่ยมันโคจรออกมานะครับแล้วก็ฝึกส่งพลังมาณจุดใช้งานจะเป็นฝ่ามือจุดใช้งานก็ฝ่ามือจะเป็นท่ากรงเล็บก็ฝึกใช้งานที่ปลายนิ้วเนี่ยจะเป็น3นิ้วก็ตามหรือปลายหมัดก็ตามอันนี้คือฝึกส่งพลังจากฐานคือท้องกับหน้าตักที่เรานั่งที่พื้นมายังจุดใช้งานแต่ละอันนะ ก็ใช้เวลาฝึกนานฮะแต่ถ้าเราขยันเนี่ยแค่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยเราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายเราละการคลายกล้ามเนื้อเนี่ยทุกครั้งเวลาใช้งานปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะคลายแล้วเรารู้สึกทันทีมันโล่งกว่า พลังมันดีกว่าอันนี้แบบยอตัวเองนะ
ต้องรู้สึกสัมผัสได้ด้วยตัวเอง
ใช่สิ่งที่สำคัญเนี่ยพอเราเริ่มเห็นโอ้มันมีอาการเปลี่ยนแบบเนี้ยเราจะมีแรงจูงใจในการฝึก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 ไปได้เรื่อยๆครับก็การฝึกตุ๊กตาล้มลุกก็จะมีท่าในการฝึกเท่านี้ครับแล้วก็มีเคล็ดเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ